วับวับ คลิปนี้ยายธรสิพาพี่น้องมาเที่ยวเมืองร้อยเอ็ดค่ะพี่น้อง พู้นสิพาพี่น้องไปขึ้นหอโหวดเลย มีแต่ขี่รถกายไปกายมา ขากลับจากไปเยี่ยมแม่อยู่สุรินทร์ก็เลยสิมาแวะขึ้นเบิ่งจักหน่อยพี่น้องเนาะ ไปนำกันกับยายธรเลยค่ะพี่น้องคะ เราจะขึ้นไปชั้น 2 นะคะ ชั้น 2 เพิ่นก็สิ อุ้ย งาม เบิ่งเอาโลดพี่น้อง บรรยายบ่ถืกเด้อเนี่ย ระรานตรามากพี่น้องคะ แล้วเราก็จะมาซื้อตั๋ว ราคาตั๋วขึ้นหอโหวดก็ตกคนละ 50 บาทค่ะพี่น้อง บรรยากาศทางในก็โอ้โห ระรานตรามากค่ะพี่น้อง ถ่ายให้พี่น้องทั่วเบิดบ่ได้ ต้องมาดูเองนะคะ เราจะขึ้นลิฟต์ไปชั้นที่ 31 สุดที่ชั้นที่ 31 ค่ะพี่น้อง มีทั้งหมด 32 33 34 ชั้นค่ะพี่น้อง ข้างบนก็จะเห็นไหม กระจกติดอ้อมรอบ 36 องศา เห็นเมืองร้อยเอ็ดหมดเลยพี่น้อง โอ้ย วิวดี อากาศดีแฮงค่ะพี่น้อง บ่ว่าแต่วิวสวยๆ เด้อพี่น้อง มีแนวเบิ่งหลายอันหลายอย่างอยู่ค่ะพี่น้องค่ะ ตื่นตาตระดานตามาก ส่วนมากเฮาสิอยู่แต่เทิงขี้ดินเนาะ บัดนี้เฮามาขึ้นหอโหวดนี่ก็จะสูงอยู่ที่ 101 เมตร คือจั่งชื่อจังหวัดเพิ่นนั่นล่ะค่ะพี่น้องคะ แล้วเพิ่นก็มีบอกหม่องหั้นหม่องนี้นะคะ มีหลายอันหลายแนวให้เบิ่งให้แยงอยู่นั่นล่ะพี่น้องคะ อันนี้คือชั้นที่ 31 เนาะ บาดนี้สิพาพี่น้องขึ้นไปที่ชั้นที่ 32 33 34 ก็จะเป็นข้างบนนี่จะเป็นห้องพระซื่อๆ เด้อนี่ ขึ้นมาหม่องนี้พี่น้อง แต่ขึ้นขั้นไดเบิ่งกันแน่ โอ้ งามแฮง ระรานตราแฮงพี่น้องคะนี่นะ บรรยากาศก็ดี บาดที่นี่เพิ่นสิจ่งทางหนึ่งไว้เด้อพี่น้อง ให้ลมเข้ามานะคะ มีชั้นแรกก็จะเป็นแอร์ ชั้นที่ 2 ก็จะเป็นลมธรรมชาติ ลมแฮง แล้วก็วิวข้างกระจกก็จะเป็นแบบเฮ็ดลิงลายดอกไม้อย่างสวยงามค่ะพี่น้อง เป็นตาเบิ่งดี คุ้มค่าบัตรอยู่เด้พี่น้องคะ ครั้งหนึ่งในชีวิตควรมาเด้อ มาที่นี่ มาตรงนี้ค่ะ ตรงนี้ก็สวยไม่แพ้ตรงใดเลยพี่น้อง มันจะเฮ็ดถนนแคบ โอ้ ถนนพะนะ ขั้นไดจังซั่นตั๋ว เราก็มาโผล่ที่ซุ้มดอกไม้นี่ ว้าย งามแฮงพี่น้องคะ หม่องนี้นะ ผ่านบ่ได้ หยุด ต้องหยุดค่ะพี่น้อง นี่หม่องนี้นะ พอเห็นแล้วก็ต้องหยุดถ่ายรูปค่ะพี่น้องคะ แชะ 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 นี่หม่องนี้อันซีนแฮงเด้อพี่น้อง มันก็จะมีกระจก เห็นบ่ มีกระจกให้เบิ่งวิวทางล่าง อยากสิบอกว่าหม่องนี้เดือมหูดาก เดือมหูขี้แฮงพี่น้อง ยายธร ว้าย เสียวแฮงขนาด ตุ๊เจ้าเหลียวเบิ่งตุ๊เจ้าบ่เสียว แต่คันยืนไปอยู่จุดนั้นตุ๊เจ้าจะเสียวแฮงบ่เลย พ่อใหญ่ยายธรแหมเป็นพระเอกเลยแน่นอน โอ้ คือเก่งแท้วะ พุ้นน่ะ เก่งขนาด ธรรมชาติย้านคือหยังเนี่ยหั่นน่ะพี่น้อง ตุ๊เจ้าเบิ่งตุ๊เจ้าบ่ฮู้สึกย้าน คันตุ๊เจ้ามายืนอยู่หม่องนี้ตุ๊เจ้าสิรู้สึก <gasps> อุ้ย บัดนี้โทมเด็กน้อยค่ะพี่น้องคะ โทมเด็กน้อยนะคะ เขาขึ้นไปเที่ยวพอดี โอ้ย ม่วนปานหยังเด็กน้อยเนี่ย มันก็ตื่นคือกันแหล้วเนาะ บ่ว่าแต่ผู้ใหญ่ว่าเด็กน้อยแล้ว ความรู้สึกคือจั่งมันสิหลูลงไป เขาเจ้าก็สิเฮ็ดให้ปลอดภัยคักอยู่ค่ะพี่น้องนี่นะ ลมแรงมากเลยเด้ตรงนี้ แต่ว่ายายธรอันปิดเสียงลมไว้ ยายธรพากย์เอาเด้อค่ะเด้อ เห็นบ่ ขนาดเด็กน้อยตัวน้อยๆ ก็พากันยังย่องเบาอยู่เด้เนี่ย เห็นบ่พี่น้อง ดีมาก ยายธรก็ยืนอยู่ตรงนี้ตั้งโดน ก็เลยว่าเอาลองเบิ่งกันนะ จักหน่อยซะดอก ยายธรจะกล้าไหม ยายธรบ่กล้าย่างหลาย แค่ยืนส่องยายธรก็หำหดแล้วพี่น้องเห็นบ่ วิวดีแฮงเลย ธรสิลองย่างเข้าไปอีกสักคันก็นะ เอาจักรูปแหน่เด้อ เอาจักรูปแหน่ ให้ลูกชายถ่ายรูปหา ส่ำนี้ล่ะพี่น้อง บ่กล้าย่างไปไกลหั้นนะ ย้านความสูงแฮงเติบอยู่ค่ะพี่น้องค่ะ โอ้ย ดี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 พี่น้อง แล้วก็ถ่ายรูปหมู่กับลูกกับเต้าเนาะพี่น้องค่ะ ควรมาอย่างยิ่งนะคะพี่น้องคะ กลับขาลง <laughs> ขาลงกับวิวเดิมนั่นล่ะพี่น้อง ก็งาม อยากให้มาเที่ยวเนาะ เที่ยวไทย ไทยเจริญ จังหวัดร้อยเอ็ด มีหม่องเที่ยวหลายอยู่เด้พี่น้อง แล้วก็งามแฮงเนี่ยค่ะ ครั้งแรกที่ยายธรได้ขึ้นมาเทิงหอโหวดนี่ค่ะพี่น้องค่ะ เห็นไหม งามๆ แบบนี้ ผ่านไปผ่านมาอย่าลืมมาเที่ยวเด้อพี่น้อง คุ้มค่าอีหลี